เย้วันนี้เราจะมาจิ้มสลามกัน ตอนนั้นก็ได้ทำคลิปมานะคะ บอกว่าเอิม น้องมินทอนนำสลามนะ เอ้ย ทดลองสลามตอนที่สาม ก็ยังไม่ได้วันมาวันต่อมานะ ก็คืออยากจิ้มมาก มันหมั่นไส้อ่ะ มันจิ้มดูคลิปเก่าตัวเองนะมันแบบ นี่เสียงตดมาก อยากให้ฟังกันทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านนะคะ ตอนนี้รกมาก พี่ไปไหนอะ นี่นะคะสลามเรา เดี๋ยวเรามาลองจิ้มดูเลยค่ะ ก็ไม่ค่อย ก็ สลามก็ไม่ค่อยแบบ มีเสียงเยอะนะ แต่จิ้มฟินมากค่ะ ก็อยากให้ทำสูตรนี้กันเยอะๆ แล้วก็อย่าลืมกดซับสไครบ์นะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ
โอ้ยเก่งเก่งเก่งงวดนี้เก่ง
น่าเล่นมากเลยดูสิ ตอนนั้นเป็นสีชมพูนะ แต่ตอนนี้กลายเป็นสี ออก เทาๆ เป็นสีขาวแต่มัน ดูเป็นสีขาวนะ แต่ว่าดูมันดำแล้วอะ ไม่มีเสียงเลยอะ ไม่ฟินนะ
ในที่หลังยืมต้นเรียนนอกปริญญาเอก เภสัช มาบ่ล่ะเรียนจบแล้วมามาซะ
น่าเล่นมากเลยค่ะ
เฉย
อยากฟังเสียงจิ้มอีกครั้งเดี๋ยวฟังเลย โอ้คราวนี้จิ้มฟินมากเลยค่ะ ก็มีเท่านี้แหละ บ๊ายบาย